ใครเป็นเหมือนผมบ้างครับ ตอนที่เล่นจริงๆอ่ะตอนที่โชว์จริงๆนะ จะรู้สึกว่าเพลงมันช้าลงกว่าตอนซ้อม ทั้งที่เปิด metronome เท่ากันเลยนะ ตอนซ้อมรู้สึกแบบนึง พอขึ้นเล่นจริงรู้สึกเหมือนเพลงมันช้าลงไปประมาณสัก 6 ประมาณเนี้ยครับ 6 BPM อ่ะ ซึ่งอาการนี้ผมลองไปถามพี่ๆศิลปิน พี่ๆ backup หลายคน บางคนไม่เป็นจริงๆนะ ไม่ได้เป็นทุกคน สุดท้ายก็ลองมาหาคำตอบในอินเทอร์เน็ต แล้วก็ได้พบหลักการประมาณนี้นะครับ ลองฟังดูนะ สาเหตุข้อแรกอะดรีนาลีนเรามันพุ่งครับ ผมว่าข้อนี้แหละคือปัจจัยหลักที่ทำให้เกิดเรื่องนี้เลย ตอนซ้อมเราไม่ได้ตื่นเต้นใช่ป่ะ เราเล่นปกติ มันไม่มีความกดดัน มันไม่มีอะไรทั้งสิ้นอ่ะอะดรีนาลีนมันยังไม่หลั่ง พอเราขึ้นไปเล่นจริงๆอ่ะ มันมีความตื่นเต้น มีความกดดัน มีความคาดหวังอะดรีนาลีนมันหลั่ง ผลที่ตามมาก็คือหัวใจเรามันจะสูบฉีดครับ หัวใจเต้นเร็ว การรับรู้ของสมองเร็วขึ้น ผลก็คือการรับรู้เวลาของเรามันจะเร็วกว่าปกติ จริงๆ อีกอาการหนึ่งที่สอดคล้องกับคำอธิบายนี้ก็คือ คนที่พอขึ้นไปโชว์จริงแล้วตีเร็วกว่าตอนซ้อม โดยที่ไม่รู้ตัวนึกออกไหมครับ จากเหตุการณ์แรกที่ผมยกตัวอย่างมา อันนั้นอ่ะมันถูกกำหนดโดย metronome ถูกไหมสมมติเราเซตไว้ที่ 70 เมื่อขึ้นไปเล่นจริงอ่ะผมจะรู้สึกว่าเพลงมันช้าลงกว่า 70 มันจะไปอยู่ที่ 65 66 ประมาณนี้ ซึ่งถ้าไม่มี metronome มากำหนดไว้อ่ะจากเพลงตอนซ้อม สมมติว่าเราซ้อมที่ 70 พอขึ้นไปเล่นจริง ถ้าไม่มี metronome กำหนดไว้ ผมอาจจะตีไปที่ 76 78 เลยก็ได้ ซึ่งมันคือหลักการเดียวกันครับ การที่อะดรีนาลีนของเรามันหลั่งทำให้หัวใจเรามันสูบฉีดมันเต้นเร็วขึ้น ข้อ 2 การได้ยินการรับรู้ประสาทสัมผัสต่างๆ เรามันต่างไปจากตอนซ้อมครับ ไม่ว่าจะเป็นเสียงคนดูเสียงมอนิเตอร์ เสียงอะไรก็ตามที่มันแตกต่างกันไปอ่ะมันทำให้เราต้องจดจ่อและใช้สมาธิมากขึ้น มันเลยสมองมันเลยทำให้เรารู้สึกว่าเพลงมันช้าลง ข้อ 3 มันน่าจะลิงก์มาจากข้อ 2 ก็คือการขาด feeling ขาดความ flow ลื่นไหลไปกับเพลง เมื่อจากข้อ 2 ใช่ไหมครับ การสถานการณ์มันเปลี่ยน สภาพแวดล้อมมันเปลี่ยน การได้ยินมันเปลี่ยน ความรู้สึกต่างๆ feeling ต่างๆ ในการจดจ่ออยู่กับเพลง มันก็เลยเปลี่ยนไปด้วย จนทำให้เรารู้สึกว่าความลื่นไหลกับในการเล่นของเราอ่ะมันไม่เหมือนกับตอนซ้อม ข้อ 4 สมองมันคิดไปเร็วกว่าร่างกายครับ ก็คือพอขึ้นไปเล่นจริงอ่ะมันอาจจะมีความกังวลนู่นนี่คิดเยอะคิดนู่นนี่ไปหมด มันทำให้สมองเราคิดไปแล้วว่าต่อไปเป็นอันนี้ต่อไปเป็นนี้ต่อไปเป็นนี้ ซึ่งความจริงแล้วเพลงมันยังไม่ถึงเพลงมันอาจจะยังถึงแค่ส่วนแรกอยู่เงี้ยเราเลยรู้สึกว่าแบบเพลงมันดำเนินช้ากว่าความคิดของเรา ซึ่งวิธีแก้นะครับ ก็คือการซ้อมกับ metronome ซ้อมกับจังหวะให้แม่นยำโดยตรงนี้สำคัญนะ โดยสร้างสถานการณ์จริงให้เหมือนการเล่นสด อย่างเช่นถ้าผมรู้สึกว่า ตอนขึ้นโชว์เนี่ยเพลงมันช้าลง ผมจะ set metronome ตอนซ้อมส่วนตัวนะครับซ้อมกับวงอย่าไปทำนะตอนซ้อมส่วนตัวเนี่ยผมจะ set metronome ซ้อมที่ช้าๆไว้ลองฝึกความรู้สึกจริงๆดูว่าสมมติถ้าเราลองตีแล้วมันรู้สึกหน่วงๆเหมือนตอนโชว์อย่างเงี้ยซ้อมแบบนั้นแหละซ้อมให้มันคุ้นชินไว้อีกวิธีหนึ่งที่ช่วยได้ เหมือนกันนะครับก็คือการถ่ายคลิปตอนที่เราเล่นกับตอนซ้อมแล้วมาเปิดเทียบกันเพื่อที่จะศึกษาท่าในการตีของเรานึกออกไหมบางทีนะบางทีตอนซ้อมเราไม่กดดันใช่ป่ะเรารู้สึกไม่เครียดไม่อะไรเงี้ยเราก็ตีรีแลกซ์แต่พอเราขึ้นไปโชว์มันอาจจะมีความเกร็งความกดดันอย่างเช่นนะ ตีแรงขึ้นมากหรือน้อยขนาดไหนจากตอนซ้อมบางทีตอนซ้อมอาจจะแบบตี flow มากพอไปขึ้นจริงแบบรู้สึกมันต้องหวดพอหวดกล้ามเนื้อมันเกร็งทุกอย่างมันก็เลยรู้สึกว่าแบบอึดอัดขยับเคลื่อนได้ไม่ดีไม่ flow อย่างเงี้ยทุกมันก็เลยรู้สึกว่าเพลงมันช้าลงส่วนข้อสุดท้ายก็คือการทำสมาธิทำใจให้สงบก่อนขึ้นโชว์อาจจะเป็นการหายใจเข้าออกช้าๆอยู่ในที่สงบสงบอย่าแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ ทำความวุ่นวายให้สมองก่อนขึ้นโชว์อะไรเงี้ยไปหาที่สงบสงบนั่งทำสมาธิสักพักหนึ่งแล้วค่อยขึ้นโชว์สุดท้ายอยากฝากไว้นิดนึงนะครับมันมีคำกล่าวผมได้ยินมานานแล้วมันมีคนบอกว่าถ้าเรารู้สึกตื่นเต้นหรือกังวลอะไรประเภทเนี้ยก่อนขึ้นโชว์นั่นแปลว่าเรากำลังรู้สึก อยากในการเล่นดนตรีแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เรารู้สึกแบบเฉยชามากขึ้นไปเล่นแล้วก็เล่นผ่านๆไปแบบนั้นน่ะนั่นแปลว่าเราอาจจะกำลังหมดไฟในการเล่นดนตรีนะครับเพราะฉะนั้นการตื่นเต้นการกังวลตีเร็วตีช้าเกินไป มันแก้ได้ครับแค่โฟกัสให้ถูกจุดอย่าไปกังวลกับมันมากเรียนรู้กับมันและจัดการมันให้ได้เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ